ทศชาติ 10ชาติสุดท้ายก่อนจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักระ 1 2 อารมณ์สมดุล การละกาม ความอยาก เตมีชาดก บำเพ็ญเนกขัมมบารมี ทางนักบวชโยคี ต้องการเร่งการตื่นรู้ จะใช้กฏกรอบข้อห้ามเรื่องกามมาตีกรอบ ให้ละคลายสุขหยาบ บุญหยาบ เพื่อให้จิตมุ่งสู่สุขละเอียดแห่งจิตไปเลย การเข้าสู่จักระที่สูงขึ้นทำได้2อย่าง 1. หักดิบ ไปได้เร็ว เพราะมีบารมีความตั้งใจ มุ่งมั่น สัจจะเข้าช่วย 2. กินจนอิ่ม เรียนรู้สุขนั้นจนอิ่ม เต็ม เอียน จะคลายลงไปเอง สูตรตันตระ ปล. ผู้ที่ใจกว้างจะเข้าใจว่า ใครใคร่เลือกจริตชอบอย่างไรก็ย่อมได้ จึงไม่อาจยึดว่าทางใครดีกว่าของใคร ใครเข้าถึงแบบไหนก็ล้วนเป็นสิทธิของแต่ละคน จึงไม่อาจเข้าไปตัดสิน ประนาม เปรียบเทียบ ในเส้นทางของคนอื่นได้เลย เข้าใจตรงกันละนะ นพ อัศวะ 27 ตุลาคม 2566